นี่คือแก๊ง Zone4 นะครับผม แนะนำครับ คุณอยู่แก๊งอะไรครับเอาโมเทลไหมครับ
โมเทลพ่อ
ดูครับตัวเขาครับกากมากครับผม แต่เขาก็อยากจะเล่นนะ ลูกเด็กลูกเด็กกินอยู่ครับลูกเด็ก ซูมเข้าไปให้เห็นชัดๆครับ
แม่งมาม่ากินมันข้าวมันไก่เลย
จริงไง
ครับดูครับสาวก Zone4 ครับเขานั่งอยู่2คนนะ จัดมากินน้ำเร็ว กินน้ำก่อนไหม
น้ำอะไร
น้ำแดงแก้ว ไงซันมัน ทำหน้ากุศลตีนนะครับ stage 15ครับผมเขาก็จะตายใน stage นี้แหละครับ
ชิบหายบอสไป
บุ้มเอาขึ้นครับเอาขึ้นครับมันไม่ยอมกดเอ้ย
เดินโชว์ก่อนนะ
ตายมึง
น้อง โคตรโง่เลยครับใครโดนบอสเยี่ยนี่นะ W โชว์ มึงโชว์ความกล้องมึงโชว์ความชัดของกล้องเหรอ
กูระดับไหนแล้วครับกล้องกู กล้องมึงซื้อมาก็2 ล้านไอ้สัตว์ กล้องกู5 ล้านเว้ย มาครับ
เจ็ดแม่แหลกเลย การ์ดจอแม่งโคตรเน่าอ่ะคอม
อ๋อคอมผมระดับไหนแล้วครับ มันอาจจะเป็นที่คนเล่นปัญญาอ่อนก็ได้ครับ
กูตายสเตย์16แล้ววะ มันเป็นได้ไง ไม่ชัดใคร
ไม่มี
แล้วซูโม่มาเล่นดิหามาอี
สเตย์17นะไอ้เหี้ยนี่กูโคตรเกลียดเลยแม่งตายไปใคร มาเหยียด โคตรแหลกอะครับแม่งการ์ดจอเน่าอะครับ
ไหนครับมึงกดใหม่ครับ ไม่มีคำว่าแหลกครับ เอาไปสั้นแต่บ้านนี้กูบอกมึงอยู่นี่เลย
ไม่แหลกได้บ้าง
บ้านมึงกากกว่านี้เลย ตัวเหี้ยนี่ครับ
มอกครับ แบบหยุดด้วยเหี้ยนี่ มอกเพื่อชาติ ยีนะซูมเข้าไปครับ
ไม่ครับไม่ต้องตกใจครับมันจะมีตัว X ขึ้นมาครับแปลว่าเขาเปิดหนังโป๊
มวยไทยนะ
โป๊ GX แล้วไทยด้วย
มวยไทยมันเร็วอ่ะ
เย็กช้า
โดนเตะไข่ก็ตายเหมือนกัน ซูมครับ
อ๋อมีการตกใจ อันนี้ครับยามแพ้ครับที่โรงเรียนนะครับที่คุณคุ้นเคยกันดีครับยามแพ้ครับผม
เตะไข่ดีจะตายนะ
อะไรครับคุณโดนยามแพ้ฉัดนะครับ
ปล่อยพี่เสนายามแพ้
เดี๋ยวจะไม่เดินมา
ยามแพ้ถูกยันครับ
หยุดไม่ยามแพ้
ยามแพ้ตายเลย
ยามแพ้ครับใครเล่นยามนะครับคุณต้องเจอแบบนี้ครับ
ยามเหงาครับ
ยามยืนคนเดียวยามเหงามึงมีกี่ stage วะ
50ครับ
พ่อเงยไป
เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยว stage ที่40กว่าผมก็ตายแล้วครับ แค่นี้ผมก็ยังไม่รอดแล้วครับ
ผมง่วงนอนครับตี 3แล้วครับผม
แม่งเบิ้ล
ตบหัวเพื่อนยันเมย์ไปนี้
เตะมึง
แบบนี้เลยมั่วไม่ได้นะมึงไม่เอาให้ซันบ้างไป
ฮะ
ให้น้องลังลูกพี่มึงไป
สิ
นี่ครับนี่ครับบอยครับผม
เต็มแก้วไหม
ลูกศิษย์น้องลังครับผมศิษย์ Zone4 ครับชูบ็อกเซอร์ตัวเดียวครับ น้ำแดงครับเสิร์ฟก่อนนะครับโอเคครับผม
เตะกิ้งแม่ง
ทางโคตรบอกกากเลย
เย็ดแม่เตะคิววะ
แค่นี้คิวอ่ะ
เย็ดไหม
โอ้ยแล้วจะตกไหมวะ
เชี่ยพองเลยแม่งไม่ดูสักที สู้เป็นพลังครับ
ติดมุมแล้วติดมุมแล้วคือว่ามึงตูดบาแล้วครับ เห็นไหม
ดูและดิชี่เนี่ย
โซมโซม
ซูมไม่ได้ไปฐานนี้ไม่ชัด
เอ็ก เขาดูหนังโป๊
เอาเจ็ดเมย์
พ่นแบบนี้โดนแบบนู้นเห็นไหม ตายแน่มึงเห็นไหม
อะไรครับอาม่าสั่ง เห็นมันตบงูเลย ไม่ตีนกาหวดโอ้ยจะมีเคาน์เตอร์ โอ้
เฮ้ยโกหัก
ซูมครับซูม
เขาต้องมามันกับเกมครับผมคุณดูตัวเขาครับ ตัวเขาครับใหญ่ครับเขาเล่นเกมปัญญาอ่อนมากครับผม